คุ้มมาก ๆ นะครับ บอกเลยว่าประหยัดไปแล้วเกือบ หนึ่ง ล้านบาท ได้ตัว Bi-Turbo ได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับโอ้โห ใครมองหารถที่มีสมรรถนะสูงๆนะครับ ออปชั่นเยอะ ๆ นะ แล้วก็ราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว คันนี้ผมว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยกับเจ้า Ford Everest นะครับ รหัสรุ่นคือ สองจุดศูนย์ four wheel drive Bi-Turbo นะ เป็นตัว Titanium Plus หลังคาซันรูฟนะครับ ปี สองพันสิบแปด เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสีที่เป็นสีออกฟ้าๆครามๆนะครับ ใครชอบสีนี้เนี่ยก็ยกมือขึ้นมากนะครับ ผมเองก็ชอบนะ เพราะว่าผมเกิดวันจันทร์นะ ก็ชอบสีแบบฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ มันดูแล้วมันถูกโฉลกกับตัวเองมากๆเลยนะอ่าไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับอ่ะมาชมออปชันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรจะเยอะขนาดไหนและของแต่งเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเหมือนเดิมเลย จมูกติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพิแรดใหญ่ๆเต็มๆนะครับ พร้อมสี two-tone แบบนี้เลย สีฟ้าตัวรถนะครับตัดด้วยตัวสีดำด้านนะ เพิ่มความดุดันเข้าไปเนาะ ถัดมานะครับกระจังหน้าคันนี้เลือกใช้เป็นตัว FORD Ford สีดำแบบนี้ให้นะครับ เป็นสไตล์ Ford Raptor นะครับ ยังไม่พอชุดแต่งอ่าสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังเป็นทรง Victor ให้อีกแล้วนะครับ งานแท้ๆนะ ก็บอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยสปอร์ตมากเนาะ สเกิร์ตขนาดใหญ่นะครับ เล่นสี two-tone แบบนี้นะ แล้วก็มีการติดตั้งโลโก้ของแท้ Victor ไปเลยอ่าก็เพิ่มความเขาเรียกว่าไม่เรียบจนเกินไปแล้วกันนะ พอมีเนี่ยถือว่ามันค่อนข้างเต็มนะ บางคนแบบไม่ชอบแบบตัว โฟร์ wheel จ๋าๆ ไม่ชอบแบบว่าแต่งล้อยื่นๆนะครับสไตล์นี้ก็ผมว่ากำลังดีเนาะอ่ายังไม่พอนะครับล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเขากวางขอบ ยี่สิบ สเปคคือออฟศูนย์นะครับ ไม่ยื่นไม่ล้นเนาะแล้วก็นี่เลยยาง เอ ที เบิกให้ใหม่นะครับ ดอกสวยๆ แน่นๆนะครับ วิ่งถนนดำก็ได้ วิ่งถนนลุยก็ได้นะครับอ่าเพราะว่าเขาคือ เอ ที นะครับ ถัดมาสติกเกอร์ขาดไม่ได้เลย สวยๆ เป็นลายคนปีนเขาเอเวอเรสต์แบบนี้นะ พร้อมหลังคา Top Black นะครับ ไฟท้ายเนี่ยมีการครอบมาเรียบร้อยนะครับ คิ้วฝาโปร่งท้ายก็มีการเปลี่ยนมาเรียบร้อย เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงให้ด้วยอ่ายังไม่พอนะครับ ด้านล่าง ชุดแต่ง Victor หล่อๆ ด้วยตัวปลายท่อคู่ สี two-tone ดีไซน์ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ และออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ต้อง present ทุกคันคือ ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ใช่นะครับ มีอยู่แล้วนะครับ บางรุ่นหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็มีให้นะครับ แต่ตรงนี้ดีกว่าอ่าเขาเรียกว่าเบาะแถว สาม ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับ ที่วันนี้ค่ายอื่นยังไม่มีนะครับ แต่ว่าเจ้า Ford เนี่ยมีให้มาหลายปีแล้วนะครับ ข้างในดีกว่า คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่ให้ออปชันมาเยอะเกินราคาจริงๆนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเหมือนเดิมเลย หลังคา panoramic ใช่ไหมเป็นซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีตอนหน้าที่สามารถเปิดให้ด้วยนะครับ ถัดมาเบาะเบอร์เนี่ยก็เป็นสีดำนะ เป็นเบาะสีดำปรับไฟฟ้านะครับ จอกลางพร้อมระบบนำทางนะครับ ปรับแอร์นะครับ วิทยุรวมไว้จอเดียวนะครับ ที่สามารถควบคุมทุกอย่างให้หมดเลยเนาะ ระบบ โฟร์ wheel drive นะครับที่มีมาให้ถึง สี่ โหมดนะ ระบบช่วยลงเขาก็มีมาให้นะครับ diff lock ไฟฟ้า การลื่นไถลเซ็นเซอร์ถอยหลัง ระบบช่วยจะโอ้โห จะเยอะไปขนาดไหนนะครับบอกเลยว่า คนซื้อป้ายแดงอะขาดทุนเยอะแล้วกันนะ เพราะป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้แอบบอกเลยว่าไม่ถึง เก้าแสน แล้ว เออ แล้วก็เกียร์ให้มาถึง สิบ speed ด้วยนะครับ เลขไมล์ดีกว่า เอ้ยวิ่งไมล์น้อยอ่ะ วิ่งมาแค่ แปดหมื่นสามพัน กิโลเองเพื่อนๆ เป็นไมล์แท้ๆนะครับนะแล้วก็นี่ขอดู book service ก่อนเป็นอย่างไรนะครับ ประกันก็มีเหรอ มีประกันวิริยะให้ด้วยนะครับคันนี้ ขอดูก่อนว่าเป็นประเภทหนึ่งหรือเปล่านะครับ อ่าไม่ระบุผู้ขับขี่นะครับ อ๋อ เป็นสองบวกนะ อันนี้เป็นสองบวกนะครับ ก็อ่าอาจจะไม่ได้เคลมแห้ง เคลมแห้งคือถ้ามีริ้วรอยโดยที่ไม่มีคู่กรณีที่เป็นรถนะครับ เคลมไม่ได้นะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ ระหว่างรถกับรถสามารถใช้งานต่อได้อ่าเพราะเขาไม่ระบุผู้ขับขี่นะครับ ส่วน book service เป็นอย่างไรนะครับคันนี้ ขอดูก่อน อ๋อ นี่เลยนี่เลย ไปเข้าอีกทีนะครับตอน เก้าหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ก็มีประวัติศูนย์ให้แน่ๆ เข้าล่าสุดนะครับ หกหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ปี หกห้า นะ แล้วก็เดือน สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมก็มีการถ่ายมันเครื่องมาให้แล้วนะ นี่เจ้าของน่าจะเข้าถึงประมาณ หกหมื่นกว่าโลใช่ไหมถ่ายมาแล้วที่ปั๊มปตทนะครับ ตอน แปดหมื่นสามพัน ไปถ่ายที่ตอน เก้าหมื่นสามพัน นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่นี่แปดหมื่นสามพัน กิโลเลยนะครับ ก็แปลว่าเพิ่งถ่ายมาไม่นานก่อนมาขายเนาะอ่ะไปดูโครงสร้างกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่ารถสไตล์นี้ส่วนใหญ่คนที่ซื้อได้เนี่ยราคาล้านปลายแบบนี้ก็ต้องไม่ธรรมดาแหละนะครับ ต้องมีเขาเรียกว่าวุฒิภาวะประมาณหนึ่งใช่ไหมมีความรับผิดชอบประมาณหนึ่งนะครับ ไม่แบบสวิสวาร์ทเนาะทำให้โครงสร้างรถแต่ละคันที่ได้มาก็ค่อนข้างสวยอ่าอย่างเช่นคันนี้ดีกว่านะครับ body สวยเลยเห็นไหมน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับนะคานหน้าคานกลางสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับ แก้มฝั่งซ้ายก็สวยเดิมนะครับน็อตโอ้โหน็อตฝายังไม่มีขยับเลยเพื่อนๆเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ sealer สวยๆนะครับฝาแท้ต้องมีโลโก้ฟอร์ดให้แบบนี้เม็ดสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามบอกเลยว่า perfect อีกแล้วนะครับยังไม่เพียงแค่นั้นหน้านะครับรอบคันก็เดิมเช่นกันด้วยไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับออปชั่นเยอะขนาดนี้นะครับของดีขนาดนี้มาฟังราคาดีกว่าต้นตาลเสนอขายนะครับจากป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้รถ แปดหมื่น กว่าโลตัวท็อปสุด โฟร์ wheel drive นะครับชุดแต่งต้นตาลเบิกให้ใหม่ทั้งคันแบบนี้โอ้โหคุ้มค่ามากที่สำคัญออกรถบาทเดียวเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วแล้วก็ผ่อนได้ถึงเจ็ดปีด้วยนะประมาณสัก หมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับเท่านี้นะแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน